สวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับกับครูนะครับครูคองคนบำรุงเวชนะครับหรือว่าครูข้าวนะครับในวันนี้นะครับนักเรียนเรากันอยู่กันที่หน่วยที่สามนะครับในวิชาพระพุทธศาสนาของนักเรียนชั้นม สามนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องสัมมนาพระพุทธศาสนากับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเรามาลองดูกันว่าสองเรื่องนี้เนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องแล้วก็เชื่อมโยงกันได้อย่างไรบ้างนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับปากกาพร้อมสมุดพร้อมหนังสือพร้อมนะครับเดี๋ยวเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะครับ นักเรียนครับเคยได้ยินคำนี้ไหมครับเป็นคำโบราณนะฮะเป็นพุทธศาสนาสุภาษิตโบราณครับอัตตาหิอัตตโนนาโถนะครับคำนี้เคยได้ยินไหมเอ่ย ลองปรึกษาแล้วก็สอบถามกับเพื่อนๆดูนะครับ อ่ะนักเรียนครับคำว่าอัตตาหิอัตโนนาโถเนี่ย แปลได้ง่ายมากครับคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเองครับคำถามก็คือว่าทำไมเราต้องพึ่งพาตัวเองด้วยในเมื่อรอบตัวเราเนี่ยอาจจะมีหลายคนใช่ไหมครับพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพวกเราคนนั้นอาจจะเป็นแฟนเราก็ได้อาจจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเราก็ได้อาจจะเป็นคุณครูก็ได้หรืออาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งก็ได้ครับที่เขายินดีที่จะช่วยเรานะฮะคำตอบของคำถามนี้นะครับว่าทำไมเราควรยืนบนลำแข้งของตัวเองครับก็เพราะว่านะครับ ไม่มีอะไรมั่นคงเท่ากับการที่เราพึ่งตนเองได้ครับ การที่เราขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเป็นประจำเนี่ยมั่นใจได้ยังไงครับว่าคนที่ช่วยเหลือเราเนี่ยเขาไม่คิดอะไร เขาอาจจะมีความรู้สึกไม่พอใจหรือมีความรู้สึกไม่ชอบก็ได้ที่เรามัวแต่ไปพึ่งพาคนอื่นมัวแต่ไปพึ่งพาเขาฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับดีที่สุดคืออะไรครับ เราทุกคนเนี่ยนะครับต้องรู้จักพึ่งพาตนเองและยืนบนลำแข้งของตัวเองให้ได้ครับเพราะสุดท้ายแล้วเวลามีปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยนะครับตัวเราเองเนี่ยแหละครับต้องเป็นคนฝ่าฟันมันไปด้วยตัวเองแล้วก็จะเกิดความภูมิใจในการใช้ชีวิตนั่นเองครับฉะนั้นตนควรเป็นที่พึ่งของตนเองครับเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วครับ นักเรียนครับทีนี้เนี่ยเมื่อเราพูดเรื่องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วเนี่ย มันเกี่ยวโยงกับเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรนะครับนักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงมาบ้างแล้วใช่ไหมครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะประเด็นกันว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับกับศาสนาพุทธเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นคนละประเด็นกันเลยนะฮะดูเหมือนจะเป็นคนละเรื่องกันเลยนะครับอันหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ให้ไว้ส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นหลักในการดำเนินชีวิตที่พระมหากษัตริย์ของไทยเนี่ยนะครับได้ให้ไว้เอ๊ะสองเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับนักเรียนครับเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรอันนี้เป็นสิ่งแรกที่เรียนต้องเรียนรู้นะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนเนี่ยเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับคือปรัชญาในการดำเนินชีวิตครับที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนี่ยนะครับหรือว่ารัชกาลที่เก้าที่เราทุกคนเนี่ยให้ความเคารพนะฮะแล้วก็รักท่านมากเลยนะครับท่านให้ไว้กับพวกเราครับนั่นก็เพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยนะครับเคยประสบปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือว่านักเรียนอาจจะคุ้นเคยในชื่อว่าวิกฤตต้มยำกุ้งใช่ไหมครับด้วยวิกฤตครั้งนั้นเนี่ยมันทำให้คนไทยจำนวนมากครับต้องตกงานแล้วก็ต้องพังทลายลงไปเลยเนื่องจากว่าเศรษฐกิจทั้งหลายทั้งระบบเนี่ยมันล่มหมดเลยครับด้วยเหตุนี้เนี่ยครับ ในหลวงรเก้าที่เราเคารพรักเนี่ยก็เลยมอบปรัชญาเหล่านี้ไว้เพื่อให้คนไทยเนี่ยนะครับนำเอาปรัชญาเหล่านี้มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตครับโดยใจความสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับง่ายมากเลยครับคือ ต้องพึ่งพาตนเองให้ได้ คำนี้แปลว่าเราต้องรู้จักยืนบนลำแข้งของตัวเองให้ได้ครับแต่การที่คนคนหนึ่งจะพึ่งพาตนเองได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันมีประเด็นที่ต้องศึกษาอีกว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงล่ะทำให้เราไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องไปทำให้ใครเดือดร้อนครับหลายคนเข้าใจผิดตรงนี้ครับนักเรียนครับบางคนเข้าใจว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นเรื่องของเกษตรกรเท่านั้นใช่ไหมนะฮะเป็นเรื่องของชาวนาชาวไร่ชาวสวนใช่ไหมแล้วอย่างพวกเราเนี่ย ไม่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับเพราะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยพูดเรื่องปรัชญาการใช้ชีวิตครับแนวทางการใช้ชีวิตว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรจึงจะดีที่สุดโดยที่ไม่ต้องทำให้ใครเดือดร้อนฉะนั้นแล้วเศรษฐกิจพอเพียงก็เลยมีหลักการที่สำคัญครับเรียกว่าหลักสามห่วงสองเงื่อนไขครับ นักเรียนครับมาดูที่สามห่วงก่อนครับสามห่วงสองเงื่อนไขมีอะไรบ้างครับหนึ่งคือความพอประมาณครับ พอประมาณหมายความว่าเรามีสติครับในการใช้ชีวิตนะฮะเรามีความพอเราไม่มีความอยากได้อยากมีอยากเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะได้นะครับการพอประมาณทำให้เราเนี่ยรู้จักพอครับรู้จักเพียงพอในสิ่งที่มีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปไขว่คว้าหาสิ่งอื่นๆมาเติมเต็มชีวิตของเราครับนั่นเองครับการที่คนเราอยากได้ของใหม่ๆผิดไหม ไม่ผิดครับ ไม่ผิดเลยครับแต่นักเรียนครับเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าสิ่งที่เราอยากได้ทุกอย่างที่เราอยากจะได้มาเนี่ยเราสามารถเป็นเจ้าของมันได้นะครับความทุกข์ของมนุษย์เกิดจากอะไรครับเกิดจากว่าเราอยากได้ครับอยากมีครับอยากเป็นครับ อยากได้อยากมีอยากเป็นแต่ไม่ได้สิ่งที่ต้องการไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องการเมื่อนั้นแล้วเนี่ยครับทำให้มนุษย์เกิดความทุกข์นั่นเองครับฉะนั้นความพอประมาณจึงเป็นหัวใจลำดับที่หนึ่งครับในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ มาดูข้อที่สองกันครับ ข้อที่สองเนี่ยนะครับคำว่ามีภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันคืออะไรครับนักเรียนลอง นึกไปถึงเรื่อง ทางการแพทย์ดูนะว่าภูมิคุ้มกันคืออะไร ภูมิคุ้มกันคือสิ่งที่ป้องกันไม่ให้เราเจ็บป่วยใช่ไหมครับในทางศาสนาพุทธเนี่ยในทางเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับคำว่ามีภูมิคุ้มกันหมายถึงว่าเราต้องมีสติครับ มีสติคือเราเตรียมพร้อมรับเรื่องต่างๆที่อาจเข้ามาในอนาคตนะครับให้พร้อมอยู่เสมอนะครับครูยกตัวอย่างอย่างง่ายที่สุดครับ ในวันนี้ ทั้งโลกครับกำลังเผชิญวิกฤตนะฮะไวรัสโควิด สิบเก้า ถามว่ามีใครรู้ไหม ว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย โลกของเราทั้งโลกเนี่ยนะครับจะมีวิกฤตอย่างเดียวกันคือเกิดภาวะโรคระบาดทำให้คนจำนวนมากต้องตกงานครับ คนจำนวนมากต้องเสียบ้านไปคนจำนวนมากต้องเสียรถไปนะครับคำถามคือว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าอนาคตจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ คำตอบคือไม่มีทางรู้ครับ ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคำว่ามีภูมิคุ้มกันเนี่ยแปลว่าเราต้องรู้จักเตรียมเสมอและคิดเผื่อไว้ว่าหากอนาคตมีสิ่งอย่างนี้เกิดขึ้นมาอีกเราจะเอาชีวิตรอดจากช่วงเวลาเหล่านี้ได้อย่างไรฉะนั้นแล้วคำว่ามีภูมิคุ้มกันอาจจะเป็นการที่เรารู้จัก เก็บออมครับ เตรียมพร้อมทรัพย์สินส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้ในยามที่อาจจะเกิดวิกฤตอย่างเช่นตอนนี้ที่กำลังเป็นอยู่ครับ ข้อที่สามครับคำว่ามีเหตุผล มีเหตุผลหมายความว่าต้องรู้จักมีสติในการใช้ชีวิตนะครับคำว่าเหตุผลเนี่ยจะคอยฉุดนักเรียนนะครับไม่ให้ทำอะไรที่ไม่ควรทำไม่ให้ซื้ออะไรที่ไม่ควรซื้อนะครับคำว่าเหตุผลมันจะฉุดเราไว้ให้เราอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องครับแต่สามข้อนี้ยังไม่เพียงพอนะครับก็เลยมีอีกสองเงื่อนไขครับซึ่งจะคุมสามห่วงตรงนี้ให้อยู่ในกรอบที่ควรจะเป็นครับเงื่อนไขที่หนึ่งคือความรู้ครับนักเรียน ความรู้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับหากนักเรียนมีความพอประมาณมีภูมิคุ้มกันและมีเหตุผลแต่ขาดความรู้เกิดอะไรขึ้นครับ ทรัพย์สินที่หามาได้ก็อาจจะอยู่กับเราได้ไม่นานนะฮะนั่นก็เพราะว่าเราไม่มีความรู้ที่จะเก็บรักษาทรัพย์สินนั้นไว้หรือเราอาจจะไม่มีความรู้ที่จะเอาทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ยไปต่อยอดฉะนั้นผู้ที่มีความรู้จะมีความรอบคอบระมัดระวังแล้วก็รู้จักพัฒนาตนเองให้ไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นครับทีนี้เนี่ยมีสี่ข้อแล้วเพียงพอไหม ไม่พอครับอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากเลยครับคือคำว่าคุณธรรมครับถ้าเรามีพร้อมทุกอย่างมีครบทุกประการแล้วแต่ขาดซึ่งคุณธรรมเนี่ยนะครับมันก็ยากที่ชีวิตของเราจะพัฒนาไปในแนวทางที่ถูกต้องได้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็หมายถึงการที่เรารู้จักใช้ชีวิตโดยดำเนินบนทางสายกลางนั่นเองครับไม่เบียดเบียนใครไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปจนทำให้ตัวเองลำบากนะฮะเพียงแค่ครูยกตัวอย่างแค่นี้นักเรียนเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าทางสายกลางกับเศรษฐกิจพอเพียงเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันอยู่ครับก็เลยทำให้เศรษฐกิจพอเพียงกับปรัชญาในทางพระพุทธศาสนาหลายๆข้อเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันแล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ไปพร้อมๆกันได้นั่นเองครับ อาเรียนครับถามว่าทำไมนะฮะทำไมเราต้องพึ่งพาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วย คำตอบก็คือว่าโลกปัจจุบันครับนักเรียนอย่างที่เราทราบกันดีอยู่ใช่ไหมฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆนะฮะหรือว่าความคิดความเชื่อข่าวสารต่างๆซึ่งมันดำเนินไปอย่างรวดเร็วข้อมูลจากอีกซีกโลกหนึ่งนะครับสามารถส่งมาถึงมือเราได้ในเวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้น นี่คือผลจากโลกยุคปัจจุบันครับที่เทคโนโลยีต่างๆมันก้าวหน้าซะเหลือเกินนะครับมันดีไหมที่เทคโนโลยีก้าวหน้าก็ต้องพูดเหมือนเดิมครับว่าเทคโนโลยีก้าวหน้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับเพียงแต่ว่าเรามั่นใจได้อย่างไรว่าเราจะไม่หลงไหลไปตามกระแสต่างๆของโลกไม่หลงไหลไปตามกระแสต่างๆที่เราไม่ควรจะเข้าไปข้องเกี่ยวนะครับสิ่งที่จะฉุดรั้งเราไว้นะครับให้อยู่ในกรอบของเหตุและผลเนี่ยคือใจเราต้องรู้จักแยกแยะครับมีใจที่เป็นกลางนะครับรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีออกนะครับเมื่อตัวเราเข้มแข็งนะครับเมื่อใจเราเข้มแข็ง มันจะส่งต่อไปที่ครอบครัวของนักเรียนครับครอบครัวของนักเรียนจะเข้มแข็งมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยนะครับใช้ชีวิตอย่างมีสติมีความรอบคอบแล้วก็มีความระมัดระวังนะครับมีเหตุผลแล้วก็มีคุณธรรม เมื่อครอบครัวเข้มแข็งครับ มันจะเชื่อมโยงไปที่ชุมชนครับชุมชนที่เราอาศัยอยู่จะพลอยเข้มแข็งไปด้วยสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อทุกชุมชนเนี่ยพร้อมใจกันเข้มแข็งพร้อมใจกันยกระดับตัวเองขึ้นมา ประเทศชาติครับ จะแข็งแกร่งขึ้นรัฐที่เราอาศัยอยู่ก็คือประเทศไทยที่เรารักกันทุกคนเนี่ยก็จะแข็งแกร่งและเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเพราะเกิดจากรากที่แข็งแกร่งคือตัวของเราทุกคนนะครับเมื่อพื้นฐานของเราเข้มแข็งแล้วเนี่ยประเทศชาติก็จะพัฒนาไปสู่จุดที่เรียกว่ามั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนครับสุดท้ายประโยชน์จะตกอยู่กับคนส่วนมากไม่ใช่ตกอยู่กับคนส่วนน้อยอย่างที่เป็นอยู่นะครับ แนวคิดพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรบ้างครับแล้วเชื่อมโยงกับศาสนาพุทธอย่างไรนะครับข้อที่หนึ่งครับ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับถือว่าการอยู่ร่วมกันในระดับสังคมต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเศรษฐกิจเองเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสังคมเท่านั้นแต่เศรษฐกิจไม่ใช่ตัวควบคุมทั้งหมดของสังคมครับการที่คนเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญกว่าครับ ข้อที่สองนะครับความกลมกลืนกันของเสรีภาพกับความเป็นธรรมในสังคมครับเขาหมายถึงว่าสังคมที่มีอิสรภาพมีเสถียรภาพเนี่ยนะครับแล้วก็มีความเป็นธรรมเนี่ยอันนี้คือเป้าหมายสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงครับไม่ใช่สังคมที่เต็มไปด้วยคนรวยนะฮะไม่ใช่สังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นแต่เป็นสังคมที่คนทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับประเด็นที่สามนะครับ ทุกคนสามารถพัฒนาตนเองได้นะครับโดยที่เราเนี่ยนะครับพึ่งพิงระบบเศรษฐกิจให้น้อยที่สุดนะครับโดยที่เรารู้จักมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกันนะครับสังคมของเราจะน่าอยู่มากขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปคำนึงถึงความเจริญหรือความฟุ้งเฟ้อทางเศรษฐกิจเลยนะครับประเด็นนี้น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าโลกยุคปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับเรามักจะตัดสินคุณค่าของคนเนี่ยโดยด้วยทรัพย์สินเงินทองใช่ไหมฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะฮะเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้มองอย่างนั้นครับเป้าหมายทั้งสามข้อเนี่ยชี้ให้เราเห็นว่าเราควรให้ความสำคัญกับเพื่อนมนุษย์มากกว่าความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจครับ มันจะเชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกับวิถีแห่งธรรมครับวิถีแห่งธรรมเนี่ยหมายถึงการใช้ชีวิตอย่างรู้จักพอนะครับตามหลักพระพุทธศาสนานักเรียนจะสังเกตได้ว่าสองเรื่องนี้มีความเชื่อมโยงกันมากเลยครับ นักเรียนครับกลับมาที่คำถามของเราสักหน่อยนะครับ อันนี้ครูก็สงสัยนะครับว่านักเรียนเคยซื้อของอะไรที่ไม่จำเป็นหรือเปล่า หรือบางครั้งเนี่ยครูยอมรับนะครับว่าครูก็ถามตัวเองเหมือนกันนะว่าเราเคยซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นบ้างไหมนะครับ ให้ลองถามเพื่อนเพื่อนรอบตัวดูนะครับ แล้วก็ลองถามตัวเองดูนะครับว่าเอ๊ะเราเคยเผลอซื้ออะไรที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ไหม แต่ด้วยความที่ว่าเราอาจจะไม่ทันคิดนะครับ รู้ตัวอีกทีก็กดสั่งซื้อซะแล้วนะ รู้ตัวอีกทีหนึ่งก็เสียเงินไปซะแล้ว โดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะซื้อมันมาทำไมนะครับ นักเรียนครับ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะว่าคนทุกคนมีกิเลสครับ กิเลสในที่นี้คือทำให้เราอยากได้สิ่งใหม่ๆนะครับ อยากมีอยากเป็นสิ่งใหม่ๆ อยากจะเป็นเหมือนคนอื่น อยากจะเป็นอย่างคนอื่นนะครับ ซึ่งไม่แปลกเลยครับ หากเราจะเป็นคนเช่นนี้ แต่ว่ามันมีวิธีการอยู่ครับ ในการที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ ให้ไปสู่จุดที่ดีขึ้น ให้เป็นคนที่ดีมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับ เราจะมาดูหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเองนะครับ ให้มีความยั่งยืนนะครับ แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของโลกแห่งวัตถุกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ หลักธรรมที่หนึ่งนะครับ หลักธรรมนี้นะครับ ชื่อว่าหลักธรรมหัวใจเศรษฐี หรือว่าทิฏฐธรรมิกัตถะนะครับ หลักธรรมนี้เนี่ยพูดถึงการปฏิบัติที่ทำให้เกิดความมั่นคงทางเศรษฐกิจครับ ว่าเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไร มีใจความสำคัญหรือมีหัวใจในการปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง ทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของเงินทองมากขึ้นนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้เรามีประโยชน์ในทางโลกก็คือมีเงินทองมีทรัพย์สมบัติมากยิ่งขึ้นครับ หลักธรรมข้อนี้เนี่ยนะครับ แบ่งย่อๆได้เป็นสี่ข้อครับ อุ อา กะ สะ อุตัวแรกครับ อุฏฐานสัมปทา อุฏฐานสัมปทาหมายถึงว่าเราต้องรู้จักขยันหาขยันคิดครับ รู้จักริเริ่มพัฒนาสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยต่อยอดให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ หลายคนเข้าใจผิดอย่างรุนแรงว่า เศรษฐกิจพอเพียง หมายถึงการที่เพียงพอในสิ่งที่มีอยู่ แล้วก็ไม่รู้จักขยายความหรือต่อยอดใช่ไหม นั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดครับ เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้บอกว่าเราจะพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นไม่ได้ ในทางตรงข้ามนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงสนับสนุนให้เราพัฒนาตัวตนของเราด้วยซ้ำ หากเราพิจารณาไต่ตรองด้วยความรู้ดีแล้วว่าทำไปแล้วน่าจะเกิดผลดีมากกว่าผลเสียครับ ฉะนั้นแล้วอุฏฐานสัมปทาคือการที่เราต้องรู้จักริเริ่มครับ พัฒนาสิ่งที่เป็นอยู่ครับ อะไรที่มีช่องทางในการพัฒนาได้ต้องทำเลยครับ ต้องไม่รีรอครับ ชีวิตของเราก็จะพัฒนาก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปอีก เพราะว่าเรารู้จักพัฒนาตัวเองนั่นเองครับ ข้อที่สองครับ อา ครับ อา คืออารักขสัมปทา อารักขสัมปทาแปลว่าการรู้จักเก็บครับ รู้จักเก็บในที่นี้ก็คือเมื่อมีทรัพย์สินหามาได้แล้วนะครับ ทำอย่างไรให้ทรัพย์สินนั้นอยู่กับเราไปตลอด อันนี้เป็นโจทย์สำคัญนะครับ มีเงินแต่ไม่รู้จะเก็บรักษาอย่างไร วันหนึ่งเงินทองเหล่านั้นก็จะหายไปครับ ฉะนั้นนักเรียนต้องรู้จักการเก็บออมครับ ข้อที่สามครับ กานะครับ หรือกัลยาณมิตตา กัลยาณมิตตาคือการที่เรารู้จักเลือกคบคนครับ เลือกคบคนให้ถูก เลือกคบคนดีนะครับ ชีวิตของเราก็จะเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป เพราะว่าเรามีเพื่อนฝูงที่ดี มีคนที่พร้อมจะช่วยเราไปในแนวทางที่ถูกต้อง หากเราหลงผิด คนเหล่านี้ก็จะมาดึงเราไว้ แล้วพาเราไปยังทิศทางที่ควรจะเป็นครับ ฉะนั้นการคบเพื่อนนี่สำคัญมากนะครับ ข้อที่สี่ครับ สะ หรือสัมมชีวิตานะครับ สัมมชีวิตาคือการพอดีพอเพียงครับ มีเก็บไม่ลำบากไม่เดือดร้อนนะครับ ก็คือมีสติ แล้วก็มีความรอบคอบในการใช้จ่ายครับ ถัดไปนะครับนักเรียนครับโภควิภาคสี่โภควิภาคสี่เนี่ยนะครับเป็นหลักธรรมที่ว่าด้วยวิธีการจัดสรรทรัพย์ครับจัดสรรทรัพย์คือในการใช้จ่ายในแต่ละอย่างของชีวิตเนี่ยเราควรแบ่งทรัพย์สินออกอย่างไรจึงจะดีที่สุดครับโภควิภาคสอนว่าหากแบ่งทรัพย์สินเป็นสี่ส่วนแล้วนะครับ หนึ่งส่วนของทรัพย์สินของนักเรียนครับถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์หนึ่งส่วนคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งส่วนสี่ของทรัพย์สินของเราเนี่ยควรใช้เพื่อการบริโภคใช้จ่ายนะครับเลี้ยงดูจุนเจือครอบครัวครับทำให้ครอบครัวเรามีความสุขที่สุดครับ อีกสองส่วนครับต้องเอาไว้ใช้ในการลงทุนต่อยอดครับทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้าไปในทางที่ดีขึ้นขึ้นไปนะครับไม่ใช่ว่าเราหยุดพอเท่านี้ไม่เอาแล้วอย่างนี้ไม่ใช่นะครับต้องรู้จักพัฒนาต่อยอดไปอีกและอีกหนึ่งส่วนครับเรียกว่าเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นครับนั่นก็คือเก็บไว้เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับเหตุบางอย่างซึ่งเราคาดไม่ถึงครับเพราะอย่างที่บอกไม่มีใครรู้อนาคตถูกไหมครับฉะนั้นการที่เรารู้จักเก็บไว้หนึ่งส่วนเนี่ยเขาเรียกว่าเรามีภูมิคุ้มกันนั่นเองครับ ต่อไปครับโภคะอาทิยะห้าโภคะอาทิยะห้าก็คือเมื่อมีทรัพย์สินมาแล้วเนี่ย ควรจะนำทรัพย์สินมาใช้อย่างไรบ้างจึงจะดีที่สุดเป็นประโยชน์ที่สุดต่อทั้งตนเองและต่อทั้งคนรอบข้างนะครับหนึ่งครับทรัพย์สินที่หามาได้ต้องใช้เลี้ยงตนเองเลี้ยงครอบครัวและบิดามารดานะครับให้ทุกท่านเนี่ยนะครับที่เรารักมีความสุขครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับไม่ต้องอดอยากแร้นแค้นนะครับเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีหมอที่พร้อมจะรักษานะครับส่วนที่หนึ่งเนี่ยสำคัญตรงนี้นี่เองนะครับสองครับต้องใช้ในการบำรุงมิตรสหายแล้วก็ผู้ร่วมกิจการครับรู้จักนำรายได้นำเงินที่ตนมีเนี่ยนะครับเผื่อแผ่คนรอบข้างบ้างนะครับจะทำให้คนเนี่ยนะครับรักเราแล้วก็ศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวของเรานะครับข้อที่สามครับ ใช้เพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆหรือเหตุฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับ ข้อที่สี่ครับควรจะทำพลีทำพลีในที่นี้หมายถึงว่ารู้จักสงเคราะห์บำรุงนะครับไม่ว่าจะเป็นแขกนะแขกไปใครมาเยือนก็รู้จักที่จะช่วยเหลือจุนเจือเขานะครับญาติพี่น้องทั้งหลายนะครับรัฐรัฐในที่นี้ก็คือควรจะเอารายได้ส่วนหนึ่งไปจ่ายเป็นภาษีให้พัฒนาประเทศของเราด้วยนะครับแล้วก็เทวดาครับหรือบุพการีที่ล่วงลับไปแล้วนะครับก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับอย่าลืมท่านเหล่านั้นแล้วก็ข้อที่ห้าครับคือนำรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจุนเจือให้กับนักบวชพระหรือว่าผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับเป็นการสร้างบุญกุศลให้ตัวเองด้วยนะ ถัดไปนะครับกามโภคีนะครับกามโภคีคือคนครองเรือนสิบประการนะครับในที่นี้เนี่ยนะครับเขาแบ่งลักษณะของคนครองเรือนเป็นสิบประเภทแต่เราจะพูดเฉพาะประเภทที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับหนึ่งครับผู้ครองเรือนผู้นั้นได้ทรัพย์มาอย่างไรได้ทรัพย์ด้วยวิธีการที่ถูกต้องหรือไม่นะครับถ้าผู้ครองเรือนเนี่ยนะครับหรือว่าผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยได้ทรัพย์มาอย่างถูกต้องครับแม้ทรัพย์นั้นจะไม่ได้มากแต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับมันคือความภูมิใจครับภูมิใจที่หาทรัพย์สินมาได้อย่างสุจริตภูมิใจที่ได้ใช้ทรัพย์สินนั้นได้อย่างไม่ต้องอายใครว่าเป็นเงินที่เราหามาอย่างทุจริตหรือไม่เพราะว่าเราหามาด้วยวิธีการที่ถูกต้องแต่ถ้าผู้ครองเรือนคนนั้นได้ทรัพย์มาด้วยวิธีการที่ผิดอาจจะทำเรื่องผิดกฎหมายนะฮะทำให้ครอบครัวมีกินมีใช้ แน่นอนครับมองแค่ภายนอกครอบครัวนี้ดีจังเลยมีเงินทองใช้จ่ายแต่ใครจะรู้ครับว่าภายในครอบครัวนั้นอาจจะมีความตึงเครียดและความกังวลอยู่ก็ได้เพราะทรัพย์สินที่หามาด้วยวิธีการที่สุดที่ทุจริตนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยวันหนึ่งมันต้องมลายหายไปนะครับเพราะว่าไม่ได้มาด้วยวิธีการที่ถูกต้องนั่นเองครับ สองนะครับผู้ครองเรือนคนนั้นใช้จ่ายทรัพย์สินอย่างไรนะฮะได้ใช้จ่ายทรัพย์สินเพื่อประโยชน์ต่อผู้อื่นหรือเปล่านะครับหากใช้จ่ายทรัพย์สินเพื่อประโยชน์ส่วนตนอย่างเดียวแล้วเนี่ยผู้ครองเรือนผู้นั้นก็นับว่าไม่น่าศรัทธานะครับเพราะขาดคำว่าน้ำใจฉะนั้นผู้ครองเรือนที่ดีต้องรู้จักเผื่อแผ่ทรัพย์สินให้คนรอบข้างด้วยครับและข้อที่สามนะครับผู้ครองทรัพย์สินหรือหัวหน้าครอบครัวเนี่ยเป็นทาสของทรัพย์หรือว่าเป็นนายของทรัพย์เป็นทาสของทรัพย์คืออะไรครับ เป็นเจ้าของทรัพย์สินแต่ไม่เกิดความสบายใจมีแต่ความทุกข์ร้อนใจว่าทรัพย์สินนั้นจะอยู่กับเราตลอดไปไหมทรัพย์สินนั้นจะมีใครมาขโมยนะมีใครมาลักไปหรือเปล่านะครับมีความร้อนอกร้อนใจอยู่ตลอดถ้าแบบนี้เรียกว่าเราเป็นทาสของทรัพย์ครับ แต่ผู้ที่เป็นนายของทรัพย์หมายความว่าเรามีทรัพย์สินไว้เพื่อความอุ่นใจในยามจำเป็นครับไม่ได้โหยหาไม่ได้แสวงหาเพิ่มนะครับไม่ได้มีความต้องการแบบไม่จบไม่สิ้นแต่มีความพอดีและมีความพอใจในสิ่งที่ตนมีครับอันนี้เรียกว่าคนที่เป็นนายของทรัพย์ครับอันนี้ดีนะครับควรจะปฏิบัติเลยครับ ต่อไปนะครับสุขของคฤหัสถ์ทั้งสี่หรือว่าผู้ครองเรือนสี่ประการเนี่ยนะครับจะมีความสุขได้อย่างไรบ้างนะครับสุขที่หนึ่งครับเรียกว่าอัตถิสุข อัตถิสุขหมายถึงความสุขทางการมีทรัพย์ครับเป็นความสุขทางโลกนั่นเองคือเมื่อมีทรัพย์สินนะครับก็เกิดจากความปลื้มใจนะฮะความอุ่นใจนะครับเกิดความรู้สึกดีที่ได้ครอบครองทรัพย์สินเหล่านั้นนะครับอันนี้คือความสุขที่เกิดจากการมีทรัพย์นั่นเองครับอนนสุขอนนสุขข้อที่สองคือความสุขจากการไม่เป็นหนี้ครับ อันนี้นะครับสำคัญมากนั่นเองครับ อาจจะไม่มีรายได้มากก็ได้แต่เมื่อคนเราไม่เป็นหนี้ครับเราก็จะมีความสบายใจไม่ต้องกลัวใครมาทวงไม่ต้องกลัวใครเข้ามายึดทรัพย์สินเราไปครับ สุขข้อที่สามคือโภคสุขนะครับหรือโภคสุขโภคสุขคือสุขทางกายครับคือการสุขที่เกิดจากการที่เราเนี่ยใช้จ่ายทรัพย์สินนั่นเองครับเมื่อมีทรัพย์สินแล้วเนี่ยไม่ได้ห้ามที่จะใช้นะครับสามารถใช้จ่ายได้เพื่อความสุขส่วนบุคคลหรือเพื่อความสุขของเราเนี่ยนะครับตราบใดที่ทรัพย์สินนั้นได้มาอย่างถูกกฎหมายเนี่ยไม่เป็นไรครับสามารถใช้จ่ายได้ฉะนั้นลองสังเกตนะครับว่าสามข้อแรกที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นความสุขทางโลกครับความสุขทางวัตถุนั่นเองฉะนั้นแล้วความสุขที่สำคัญที่สุดอยู่ในข้อที่สี่ครับอนวัชสุขอนวัชสุขหมายถึงความสุขทางธรรมครับแปลว่าอะไรครับหมายถึงความสุขใจครับ สุขใจเพราะอะไรมันเป็นความสุขที่เกิดจากการที่เราเนี่ยทำดีอยู่ตลอดครับไม่ได้กระทำความผิดไม่มีโทษใดๆฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงไม่มีใครหน้าไหนเนี่ยมาตำหนิติเตียนเราได้ครับไม่มีใครมาจับผิดหรือคอยว่าเราได้เพราะไม่มีอะไรให้เขาว่านั่นเองเพราะเราทำความดีอยู่ตลอดครับข้อที่สี่จึงไปถึงความสุขใจนั่นเองครับ ต่อไปก็มีอีกสี่คำนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่เราอาจจะคุ้นเคยกันบ้างครับข้อที่หนึ่งครับอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนข้อนี้ครูได้อธิบายไปบ้างแล้วนะครับว่าคนเราควรจะยืนบนลำแข้งของตัวเองนะครับนับว่าดีที่สุดแล้วนะครับข้อที่สองครับความสันโดษสันโดษในที่นี้หลายคนเข้าใจว่าสันโดษหมายความว่าเราต้องไม่คบค้าสมาคมกับใครใช่ไหมไม่ใช่นะครับสันโดษในทางพุทธหมายถึงว่าเป็นคนที่มีความพอดีครับมีความพอเพียงมีความพึงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ครับทำยังไงล่ะถึงจะพอใจในสิ่งที่เรามี ก็ตัดกิเลสให้ได้ไงครับใช้ปัญญาใช้มรรคมีองค์แปดเนี่ยตัดกิเลสทั้งหลายนะครับเมื่อเราตัดกิเลสไปได้เราก็จะไม่เกิดความอยากได้อยากมีอยากเป็นสุดท้ายเราจะเกิดความสันโดษในนี้คือความมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ครับ สามครับมัชฌิมาปฏิปทาอันนี้นักเรียนน่าจะคุ้นกันดีครับก็คือการเดินบนทางสายกลางนั่นเองครับไม่ตึงและไม่หย่อนจนเกินไปครับเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่ว่าเราจะต้องประหยัด ตนีทีเหนียวไม่ใช้เงินเลยนะฮะอดมื้อกินมื้ออันนั้นไม่ถูกต้องนะครับอันนั้นเรียกว่าตึงเกินไปครับส่วนเราจะใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายอยากได้อะไรซื้อซื้อซื้ออันนี้ก็ไม่ใช่ครับเขาเรียกว่ามันหย่อนเกินไปมัชฌิมาปฏิปทาหมายถึงว่าเราต้องมีความพอดีครับไม่ลำบากจนทำให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็ไม่หลงแก่ความสบายจนทำให้เราเนี่ยหลงไหลไปกับกระแสของโลกนะครับแล้วก็ข้อที่สี่คือมัตตัญญุตาครับอันนี้อยู่ในหลักธรรมที่ชื่อว่าสัพปุริสธรรมเจ็ดนะครับมัตตัญญุตาแปลว่ารู้จักประมาณในการบริโภคครับหรือมีความพอประมาณนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยหากจะสรุปเป็นข้อๆแล้วเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธอย่างไรบ้างนะครับก็สรุปได้อยู่หกประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับเศรษฐกิจเชิงพุทธกับเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำริสอดคล้องกันอย่างไรนะครับหนึ่งเลยคือทั้งสองอย่างนะครับเน้นคุณภาพชีวิตของมนุษย์เหมือนกันนะครับเป้าหมายเดียวกันคือทำให้มนุษย์หมดทุกข์ครับนะไม่ได้เน้นให้เราต้องฟุ้งเฟ้อหรือมั่งมี มากมายมหาศาลครับแต่เน้นให้เราพอใจและพอเพียงกับความสุขที่เราได้รับจากการทำความดีนะครับประเด็นที่สองครับเป็นเศรษฐกิจเชิงจริยธรรมเน้นการยกระดับชีวิตของมนุษย์ไม่ใช่แค่เรื่องของทางโลกครับแต่ยกระดับในทางธรรมด้วยคือยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นครับ ประเด็นที่สามครับทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับเชื่อร่วมกันในเรื่องของการที่เน้นพัฒนาแบบองค์รวมครับเริ่มจากบุคคลก่อนนะครับพัฒนาไปที่สังคมชุมชนสิ่งแวดล้อมนะครับโดยใช้ความเมตตาเนี่ยความสามัคคีและความไม่เห็นแก่ตัวกันครับเป็นธงในการพัฒนาควบคู่กันไประหว่างคนกับสังคมครับ ประเด็นที่สี่นะครับทั้งสองอย่างเน้นคุณภาพชีวิตของสรรพสัตว์ในที่นี้นะครับสรรพสัตว์อาจจะหมายถึงเพื่อนร่วมโลกคนอื่นก็ได้นะครับคือเน้นที่ว่าเราไม่ได้โตแค่ตัวเราเท่านั้นแต่เราต้องทำให้บุคคลรอบข้างของเราเนี่ยเติบโตไปพร้อมๆกับเราด้วยนะครับคือเราจะไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังนั่นเองครับ ประเด็นที่ห้านะครับทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับเศรษฐกิจเชิงพุทธกับเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกันคือเชื่อในเรื่องของทางสายกลางเหมือนกันครับบนพื้นฐานของอริยมรรคมีองค์แปดก็คือเน้นเรื่องความสุจริตและความดีและก็คุณธรรมที่เรากระทำต่อกันไม่เน้นการเหยียบย่ำหรือเอาชนะกันครับแต่เน้นการที่ทุกคนต้องมีความเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับและประเด็นสุดท้ายนะครับ ทั้งสองระบบไม่ใช่เศรษฐกิจระบบปิดนะฮะไม่ใช่ว่าปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอกครับแต่เป็นเศรษฐกิจที่ไม่บริโภคแบบไร้ขอบเขตครับไม่ขาดสติและไม่หลงไปตามกระแสทุนนิยมก็คือสามารถเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาได้แต่เราใช้สติครับเป็นตัวกลั่นกรองสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตของเราแล้วคัดเลือกแต่เฉพาะสิ่งที่ดีและทำให้ชีวิตของเราเป็นประโยชน์เท่านั้นครับสำหรับในคาบนี้นะครับครูก็หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้นะครับมากพอสมควรทีเดียวนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าความรู้ที่เราได้รับในวันนี้นะครับไม่ควรจะเก็บไว้กับตัวเราคนเดียวนะครับหากเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับนักเรียนควรจะเผยแพร่นะครับต่อไปยังคนอื่นรอบข้างเราด้วยนะครับเพื่อประโยชน์ของทุกๆคนในสังคมนะครับสุดท้ายแล้วประเทศก็จะพัฒนาขึ้นไปถ้าประชาชนในประเทศมีความแข็งแกร่งในทางจิตใจมากพอนะครับฉะนั้นครูก็ฝากไว้ครับว่านักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศของเราให้ดีขึ้นได้นะครับแล้วเจอกันในคาบถัดไปนะครับสวัสดีครับ